สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่ Honda Safety Thailand หัวหมากนะครับ วันนี้ถามว่าเรามาทำอะไร บอกเลยว่าวันนี้เราจะมา test ระบบนี่ e-clutch ของ Honda นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้านี่เลย ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ หรือสีดำๆอันนี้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  ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ที่เป็นระบบ e-clutch นะครับผมวันนี้ผมจะอธิบายในเรื่องของการใช้งานบน รถและกันว่าระหว่างที่เราขับเป็น e-clutch ใช้งานยังไง หรือว่า ระหว่างที่เราขับอยู่ start ด้วย e-clutch แล้วระหว่างขับอยู่บนท้องถนนอยากเปลี่ยนเป็น manual clutch ทำยังไง แล้วก็อีก step หนึ่งคือเริ่มต้นด้วยการกำคลัตช์หรือว่าใช้เป็นระบบ manual นะครับเราเราขับขับอยู่ เราอยากใช้เป็นแบบระบบ e-clutch ทำยังไง มันจะเป็นระบบแบบนี้สลับกันไปสลับกันมาแล้วกันนะครับผมใช้วินาทีแป๊บๆ เห็นบอกว่าแค่แป๊บเดียวเสี้ยววินาทีสามารถใช้งานทั้งสองระบบได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบนสนามกันว่าเราจะต้องใช้ยังไงกับเจ้าระบบ e-clutch ของรุ่นพวกนี้นะครับผมเพราะในความเข้าใจผมคือ ขับอยู่ต้องผ่อนระดับหนึ่งแล้วก็กำคลัตช์ระดับหนึ่งเพื่อที่จะเป็นระบบ manual นะครับแต่จริงๆแล้ว เราอาจจะไม่ต้องกำคลัตช์ระดับหนึ่งเรากำและใช้ได้เลยนะครับแล้วเรามาลองดูกันบนสนามนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวรอคิวก่อนนะครับ
อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะ ลงสนามแล้วนะ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเราจะเข้าเกียร์โดยไม่กำคลัตช์ผมจะไม่กำคลัตช์นะ ดูนะ เอาขาตั้งขึ้น เฮ้ย ยาดลูก เห็นไหมมันไม่กระตุกเลย แต่ห้ามบิดนะ เดี๋ยวพุ่ง ลองไปแบบนี่ครับ ไปแบบไม่ปล่อยคลัตช์นะครับ อันนี้เป็นระบบเฮ้ยแต่คลัตช์ไวแต่คันเร่งไวจริงว่ะ เออคันเร่งไวจริง ถ้าเทียบเทียบเท่ากับตัวพวกรถออโต้อะไรเงี้ย คันเร่งไวคันเร่งไวมากนะ รู้สึกเลย แปลว่าเขาปรับปรับจากตัวเก่าที่บอกว่า อ่าตัวเก่าที่ไม่ใช่มี e-clutch นะครับสำหรับ หกห้าศูนย์ ปีที่แล้วเนาะ คือ บิดมาไวกว่าตัว ตัวเดิมนะครับมาไวมาก แล้วถ้าสมมุติเราจะเล่นไปกำคลัตช์ล่ะอ่ะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็นเกียร์ว่างก่อนนะครับ ไปกำคลัตช์นะอุ้ยคลัตช์นิ่มมากมึง เขามีคลัตช์ไหมเนี่ย นี่นะครับเป็นแบบมีคลัตช์เดี๋ยวเราเหยียบเบรกหลังไว้นิดนึง อ่ะปล่อย ดับ <laughs> อ่ะไปแบบไม่ไปแบบไม่กำคลัตช์ไปดู โอ้อัตราเร่งไวอ่ะพวกมึงนี่เขาบอกด้วยว่า อ่าเกียร์ไม่สัมพันธ์กับคันเร่งนะครับมันก็จะบอกว่าให้ตบลงก็จะบอกนะว่าต้องใช้เกียร์เพราะทำไมบีบแต่เขาน่ารักจังเลยอ่ะ คันเร่งไวอ่ะแกดูดิ เออเวลาเราอยู่เกียร์สองอ่ะแล้วเราเติมคันเร่งมันจะมีเสียงแกะๆเว้ย เราลองไปใช้ระบบเกียร์ไหม อ่าคือตอนนี้เราเป็นระบบ e-clutch อยู่นะครับทุกคน เราใช้เป็นระบบ e-clutch เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองมาเป็นระบบ แมนนวลก็คือใช้คลัตช์นะครับ ขอกำเกียร์ก่อนตบเกียร์หนึ่งเอ้า เนี่ยมันจะมีรอบของมัน ยังไงรถมีคลัตช์ใช้เป็นแบบมีคลัตช์มันหนุกกว่าเกียร์สาม ตบเหลือเกียร์หนึ่งอ่า เอ้ยเกียร์สองดิไอ้บ้า เนี่ยก็คือพูดง่ายๆระบบ e-clutch นะครับผมคุณจะเริ่มต้นด้วยการใช้เป็นแมนนวลหรือเริ่มต้นด้วยการเป็นมีคลัตช์ระหว่างขับรถอยู่คุณอยากจะใช้ระบบไหนก็ใช้ได้เลย ตอนเมื่อกี้ผมใช้เป็นระบบเป็นมีคลัตช์ใช่ไหมเดี๋ยวดูตอนผมนี่นะตอนนี้เกียร์สองนะครับเดี๋ยวผมจะตบเกียร์โดยที่ไม่ต้อง เห็นปะ อ่ะเอาเกียร์ลงเนี่ยผมไม่ได้กำคลัตช์เลยเห็นปะ เห็นไหมผมไปโดยที่ไม่กำคลัตช์เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบมีคลัตช์ล็อกปล่อยดับนะฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปแบบไม่กำคลัตช์ ไปเข้าเกียร์ ออกตัวมองหลัง อันนี้เราจะใช้เป็นความเร็วแล้วนะครับ ขออยู่ในความเร็วแล้วนะ จะขึ้นเกียร์สามนะครับ ตบเกียร์สอง
อย่างนิดหนึ่งให้เขาไปไกลๆหน่อย เราจะได้เต็มที่หน่อยให้ไปไกลๆคือตัวนี้ตอนจอดพี่ไม่ต้องกำคลัตช์ก็ได้นะพี่
อ่าโอเค
ออกตัว
เห็นไหมมันก็ยังติดกันกับคลัตช์นะนิสัยคนเรา
ความรู้สึกเรานิด
สังเกตมัน
ใช่
มีไฟเนี่ยครับ กรณีถ้าพี่ไปเผลอกำคลัตช์แล้วถ้ามันมีไฟนี้ติดก็แสดงว่า e-clutch กลับมาทำงานเหมือนเดิม
อ่าสมมุติว่ากำกำคลัตช์
อ่ะเข้าเกียร์ไฟเนี่ยไฟดับ
โอเคไฟหาย
พอพี่ขี่ไปสักห้าวินาทีอ่ะ ไฟเนี่ยไฟมันจะจะขึ้นมาอย่างนี้อีก
อ่าโอเค เพราะฉะนั้นเราเราใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรระหว่างขับจะใช้เป็นเกียร์หรือเป็น e-clutch ก็ได้แล้วแต่
ใช่ ใช่ครับ
ทำได้เลยภายในไม่กี่วิ
ใช่ครับ
สะดวกสะดวกแล้วก็เราปรับความนุ่มได้ในความสะดวก
อ่าเดี๋ยวเราลองมาเป็นแบบมีคลัตช์ต่อ
ก่อนก็ได้จะสังเกตว่าห้าวิอ่ะไฟมันจะติดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
อ่าโอเคเดี๋ยวดูนะทุกคน เดี๋ยวใช้อันนี้ใช้แบบมีคลัตช์นะ เนี่ย แล้วมันก็ขึ้นมาแล้วพอเราแบบใช้คลัตช์หรือไม่ใช้คลัตช์อ่ะมันก็จะเป็นระบบออโต้ของมันนะครับ ขอปิดชิวนะ อ่าเดี๋ยวเข้าเกียร์แบบไม่ต้องเนี่ยเดี๋ยวเราจะจอดแบบจอดด้วยเกียร์สองนะ เราจะไม่เข้าเกียร์หนึ่ง นี่เรามาด้วยเกียร์สองนะเราไม่ได้เข้าเกียร์เลยนะจอดได้ไหม จอดได้ฮะนี่เกียร์สองนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวตบแบบว่าไม่ต้องกำเนี่ยผมไม่กำนะมืออยู่นี่นะผมตบแล้วนะ เห็นป่ะขึ้นเกียร์หนึ่งเรียบร้อย เมื่อกี้เราใช้แบบมีคลัตช์ในการซิ่งอันนี้แบบไม่มีไม่มีคลัตช์นะจะไม่แตะคลัตช์เลยนะ เกียร์สาม เกียร์สอง เห็นนะ นี่คือตัวสปอร์ตแต่ผมผมจะจะเทียบกับเจ้า อาร์ เจ็ด แล้วกันสองสูบ อาร์ เจ็ด มันก้มแบบก้มเยอะมากเลยนี่ครับแต่เจ้านี่ไม่ได้ก้มเท่าไหร่ นะฮะ เดี๋ยวลองเจ้าตัว ตัว naked นะครับเรามันสาย naked เราไม่ใช่สายสปอร์ตนะครับแต่เนี้ยคือ handlebar เขาไม่เมื่อย นะครับไม่เมื่อยเลย เดี๋ยวเรามาดูเจ้า เดี๋ยวเรามาลองเจ้า naked แล้วกันครับว่า naked จะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยแต่ผมยังไม่เคยลองเจ้า อะไรอ่ะ แน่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 น่ะห้าร้อยอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเจ้าตัว naked นะครับเดี๋ยวให้เขาใช้เสร็จเรียบร้อยนี่พี่เขาจะเอา naked มาแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูเจ้า naked กันว่า naked จะใช้แล้ว feel เป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใส่หมวก เดี๋ยวเราขอต่อเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่า feel ของ naked ใช้จะเป็นยังไงเราจะใช้ feel เดิมในการ ระบบใช้คลัตช์และไม่ใช้คลัตช์นะครับ step แรกนะครับโอ้โห พี่เขายังคาเกียร์หนึ่งไว้ได้แล้วจอดรถอ่ะดูดิมันมันโคตรอัจฉริยะขนาดไหนจอดได้ด้วยเครื่องไม่ไอ้นี่มากดูดิ อ่ะผมจะสตาร์ทด้วยเกียร์หนึ่งที่พี่เอาเข้าจะเป็นไง สตาร์ทไม่ได้เห็นว่ามันขึ้นไฟโชว์ว่าอย่านะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าเกียร์ว่าง ให้เขา เห็นไหม เสร็จแล้ว แล้วก็สตาร์ทจบ โคตรได้อ่ะเดี๋ยวเราจะใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนนี้ไปแบบ ไปแบบไม่มีคลัตช์แล้วกันไปแบบ e คลัตช์นี่ครับ เดี๋ยวให้คนอื่นเขาไปก่อนแล้วกัน อ่ะ เรามันใส่ naked นะครับเราต้องมาลองแบบที่ไม่ใส่คลัตช์เรามันใส่ naked ต้องมา naked แล้วแหละ นะครับลองแบบไม่ใส่คลัตช์นะครับ เดี๋ยวให้แถวมันได้ก่อนนะ อือหือเป็นไง หรือว่าจะเปลี่ยนชีวิตจากเจ็ดห้าศูนย์เป็นหกห้าศูนย์ไปเลยครับ สี่สูบไปเลยชีวิตฉัน นะ อ่ะตอนนี้เราใช้เป็นแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบ e-clutch เดี๋ยวเราจะใช้แบบไม่ e-clutch นะครับเป็นคลัตช์ธรรมดา ผมใส่เกียร์ว่างแล้วนะผมจะตบกำคลัตช์แล้วนะครับ ใส่เกียร์หนึ่งปุ๊บสัญลักษณ์หายไปมองหลัง ออกตัว ตบเกียร์สาม โอ้โห โคตรดึง ไปคุณฝึกจับมานี่คุณฝึกกันดีกว่าเอ้ยนี่คุณฝึกเลยอะไรของกูวะเนี่ย อันนี้คือเป็นแบบระบบเราใส่เกียร์อยู่นะเราไม่ได้เล่นแบบ e-clutch นะเมื่อกี้เราใช้ e-clutch นะ อ่ะ เป็นไง งั้นเดี๋ยวเราลองมาผสมกันนะครับระหว่างเป็น ระบบ e-clutch กับ ใส่เกียร์ระหว่างขับรถนะครับมาเราจะไปแบบ e-clutch ก่อน แล้วเราก็จะใส่เกียร์ด้วยการกำคลัตช์เห็นไหมผมกำคลัตช์แล้ว กำคลัตช์ แล้วก็ไม่กำคลัตช์ ใช้งานได้หมดเลยนะครับผมถามว่า ข้อดีข้อเสียล่ะข้อดีเนี่ยอย่างที่บอกคือเหมาะกับคนที่ขับรถคลัตช์ไม่เป็นเลย ไม่เป็นเลยจริงๆแล้วก็อันดับแรกเลยเหมาะกับคนที่จะเอารถไปลงสนามเพราะว่าการที่เอารถไปลงสนามอ่ะบางทีเราต้องมี Quick Shifter ใช่ป่ะอันนี้สามารถใส่ Quick Shifter ได้นะครับผมพอใส่ Quick Shifter ปุ๊บ เราก็ไม่ต้องกำคลัตช์ไง ถูกปะเราก็จะเป็น up and down นะครับผม เนี่ยแค่เนี้ยง่ายๆนะครับ อ่ะเนี่ยผมใช้แบบเมื่อกี้ทั้งมีเกียร์ทั้งไม่มีเกียร์ นะครับมันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองคันเล็กไหม อ่า เนี่ยเราเราเข้าเกียร์โดยที่เราไม่ได้กำคลัตช์อะไรเลยนะทุกคนเป็นเข้าเกียร์แบบชิวๆไปเลยเนี่ยครับเนี่ยแล้วก็ปล่อยน้อง ปล่อยน้องวิ่ง ปล่อยน้องไหลเลย ง่ายๆครับทุกคน สำหรับคนที่ขับรถคลัตช์ไม่เป็นสบายมากแต่ข้อเสียคือมัน จะมีในเรื่องของค่า maintenance อะไรเข้ามาหลายๆอย่างนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ในการใช้ระบบ e-clutch และไม่ e-clutch เป็นอย่างไรนะครับนะหลายคนถามว่าเนี่ยเจ้า e-clutch เนี่ย ก้อนเนี้ยหนึ่งก้อนที่มันแยกออกมาจาก จากแคร้งเนี่ย ถ้าเกิดว่าล้มแล้วมันแตกเปลี่ยนทั้งลูกนะครับเกือบเกือบสามหมื่น นะครับแล้วก็ในเรื่องของการ service บอกได้เลยนะครับการ service รอบใหญ่ของรถเนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณหมื่นกว่าบาท เกือบเกือบหมื่น แล้วแต่ว่าคุณทำอะไรหรือว่าซื้อน้ำมันเครื่องนอกน้ำมันเครื่องศูนย์แล้วแต่นะครับ ก็จะแยกออกกันไปนะฮะ โอเคก็ทริปวันนี้สำหรับเจ้าระบบ e-clutch ของ Honda ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีฮะ